Scare afraid fear สามคำนี้แปลว่ากลัวหมดเลยค่ะ แต่ถ้าใครยังงงอยู่ว่า 3 คำนี้ใช้ไม่เหมือนกันยังไง ต้องดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพูดถึงคำศัพท์ที่แปลว่ากลัวกันนะคะ ได้แก่คำว่า scare afraid แล้วก็ fear อย่างที่บอกไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะแทรกคำอื่นๆไปด้วยเนาะ เรามาเริ่มตั้งแต่คำที่ 1 ก่อนนะคะ ก็คือคำว่า scare scare เป็นกริยาค่ะ ซึ่งเวลาใช้นะคะ เขาจะชอบใช้ในรูป adjective เปลี่ยนเป็นรู้สึกกลัวจะได้คำว่า scared scared จะต้องมีเสียงดอเด็กข้างหลังด้วยนะคะ เวลาใช้ยกตัวอย่างเช่น ฉันกลัวแมงมุม I am scared of spiders. I'm scared of spiders. เพราะฉะนั้นคำว่า scared ที่แปลว่ารู้สึกกลัวนะคะ ก็ต้องมีประธานที่เป็นคนก่อน แล้วก็ is am are แล้วก็ scared ที่มีเสียงดอเด็ก อีกสองคำที่สามารถใช้แทนคำว่า scared ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือคำว่า frightened มีเสียงดอเด็กข้างหลังเหมือนกันนะคะคำนี้ frightened แปลว่ารู้สึกกลัวค่ะ แต่จะมีความกลัวที่มากกว่า scared แล้วถ้าเกิดเรากลัวมากกว่านั้นอีกนะคะ ก็อาจจะใช้คำว่า
Terrified, terrified.
ยกตัวอย่างประโยคเช่น เธอกลัวความสูงมากๆเลย
She's terrified of heights. She's terrified of heights.
ถ้าจะทำเป็นรูปปฏิเสธนะคะ มีความหมายว่าไม่รู้สึกกลัว ก็สามารถเติม not หลัง verb to be ได้เลยค่ะ He is not scared of spiders. และสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าจะบอกว่ารู้สึกกลัวอะไรก็อย่าลืม preposition of กันด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคำที่คนมักจะสับสนกันก็คือคำว่า scary นะคะคำว่า scary แปลว่าน่ากลัว แต่ scared แปลว่ารู้สึกกลัว ถ้าฟ้าบอกว่าฉันรู้สึกกลัวมาก I'm so scared. I'm so scared. แต่ถ้าฟ้าบอกว่ามันน่ากลัวมาก It's so scary. It's so scary แบบนี้ค่ะ คำที่สองที่เราจะพูดถึงกันก็คือคำว่า afraid afraid ใช้เหมือนคำว่า scared ที่แปลว่ารู้สึกกลัวค่ะ เพราะฉะนั้นประธานจะต้องเป็นคนก่อน แล้วก็ is am are นะคะ แล้วก็เป็นคำว่า afraid ถ้าเกิดว่ากลัวอะไรก็ใส่คำว่า of ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น I'm afraid of spiders. ฉันกลัวแมงมุม I'm afraid of spiders. แต่คำว่า afraid ไม่สามารถแปลว่าน่ากลัวเหมือน scary ได้ค่ะ จะแปลว่ารู้สึกกลัวเหมือนกับคำว่า scared เท่านั้น อีกหนึ่งความหมายของคำว่า afraid นอกเหนือจากรู้สึกกลัวแล้ว อาจจะแปลว่าเกรงว่าก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I'm afraid I can't make it on time tonight. ฉันเกรงว่าคืนนี้ฉันจะไม่สามารถไปตรงเวลาได้อะค่ะ I'm afraid ฉันเกรงว่า I can't make it on time tonight. คืนนี้ฉันจะไปไม่ตรงเวลาค่ะ หรือเวลาที่มีโทรศัพท์มาหาเพื่อนร่วมงานของเราเราก็บอกว่าฉันเกรงว่าเขาจะไม่อยู่อะค่ะ I'm afraid he's away. I'm afraid he's away. แบบนี้เป็นต้นค่ะ สุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันก็คือคำว่า fear fear สามารถเป็นกริยาก็ได้ค่ะ หรือเป็นคำนามก็ได้ แต่จะไม่สามารถเป็น adjective ได้ เพราะนั้นจะไม่มี I am fear จะมีแต่ I fear fear อะไรก็ตามด้วยคำนามได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I fear cockroaches.
I fear cockroaches. ฉันกลัวแมลงสาบ หรือตัวอย่างที่ 2 All his employees fear him. พนักงานของเขาทุกคนกลัวเขา All his employees fear him. หรือตัวอย่างถ้าเกิดใช้คำว่า fear เป็นคำนาม I don't have a fear of heights. I don't have a fear of heights. ฉันเป็นคนไม่กลัวความสูงแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือ 5 คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับรู้สึกกลัวที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนวันนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝ้ายขอคอมเมนต์เลข 5 ข้างล่างให้ฝ้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย